สวัสดีค่ะ
ก็ไฟก็เจอครึ่งนึง
พบกับช่องออฟกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็
เท่าที่ทำได้วันนี้ใช่ไหมคะ
มาดูเนาะวันนี้พี่อนุวัฒน์
ส่วนระบบไฟนั่นต้อง
ต้องใช้เวลา
ไว้วันหลัง
น่าจะเปลี่ยนยางรถให้นะคะ
สักหน่อย ว่าแกรีบวันนี้
เดี๋ยวสละเวลาสักวันหนึ่งนะ
ระบบไฟก็ยังไม่ได้
แกรีบมากเลยวันนี้
เอาเอาวันว่างๆ
ถ้ายังไง วันไหนถ้าพี่นั่นสละสักวันหนึ่งมาทำระบบไฟ
สละ
ไฟนี่มันสำคัญเลยแหละ
สละสักวันหนึ่ง เอาเอาทั้งวันเลยอะนะเอาเอาเดี๋ยวโทรคุยกัน
ตั้งแต่บอกแกยังไม่ทำเลย
บอกไม่ได้ทำ
ว่าจะหุ้มบอกแกยังว่ารีบก็เลยไม่ทำเลย
วันนั้นเดี๋ยววันมาทำไฟค่อยค่อยทำเบาะด้วย
บอกมันใช้เวลานานไหม
แล้วก็สักวันทั้งนั้นแหละกว่าจะหุ้มมา
ต้องถามช่าง
มันจะตอบ
ที่ทำเป็นที่เป็นช่างหุ้มเบาะ
ทำเป็นหมดเลย ทำเป็น
ตีกันตีกันอยู่
เราคุยกันแล้ว
เอาตัวทำก่อน
ด้วยกันได้ยังไง
เราเรียกว่าทำเบาะนานไหมแต่ว่า
ครับ
ปะยางยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็เลยไม่
โอ้ป่ายางยี่สิบสี่ชั่วโมงนานขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ
ก็เลยไม่ปะ ก็เลยเปลี่ยนใหม่เลย
ก็เลยไม่ป่าไงป่ายางยี่สิบสี่ชั่วโมง เขาหมายถึงว่าเขารับป่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ
เขาเล่นมุก เล่นมุกกัน
ที่สตาร์ทที่อยู่ตรงไหน
ไหนสตาร์ท
สอบของใหม่วิ่งเป็นร้อยทีนี้
นี่ ไป ไปที่ไหนมานะ
ก็อยู่กับสามวัน
ผีตะโขนที่ไหน
ผีตาโขนจังหวัดเลย
มาจากเมืองเลย
อำเภอ
อำเภอด่านซ้าย
อำเภอด่านซ้าย
อ๋อด่านซ้าย
พีตาคูแกพีตาคูมา
ไปมาเพิ่งกลับมาจากด่านซ้าย
มอเตอร์ไซค์คันนี้ไปเนี่ยนะ
โอ้ดูช่างอีกพ่อพระพระช่างยิ่งโห
มาจากพีตาคูถูกไหมล่ะ มาจากพีตาคู
ดูช่าง
ไปงานพีตาคู
พระเต็มคอเลยป๊าด
น้ำแก
น่าเชื่อนะว่าจะไปถึงเนาะยางเนาะ ยางเป็นแบบนี้ตั้งแต่วันนั้นแล้ว
นี่นะคะ
คนใจกดกูรถนะ
ช่างก็สุดยอด
ใจเกินร้อย
ใจมันถึงนะยังไงมันก็ถึงนะพี่เนาะ
โอ้โห
รถรถไม่ใจแต่คนใจกว่า
กี่วันถึงน่ะ
ฮะ
กี่วันถึง
กี่วันถึงนะพี่
ลุกไปวันเดียวเลย
ไปวันเดียว
วันเดียว ไปถึงไหนนะ
ไปทั้งวันทั้งคืนขับไม่ยั้ง
ด่านซ้ายเมืองเลย
คือ
ไปตั้งแต่เช้า
ไปแต่เช้า
ไปตั้งแต่เช้า
อ
ไปเฉพาะกลางวันกลางคืนเขาไม่
ื ม
คือเขาไม่กล้า
ไป
แต่คือไม่ค่อยวิ่ง
ขับเลย
นี่
ไปเรื่อยๆ
ก็ ไป
มันก็ถึงเองเหรอพ่อ
เดี๋ยวถ้าติดหลังคามันก็จะ
ไปเรื่อยๆ
ลำบากหน่อยต้องขี่ช้า
อยากติดไหมหลังคาเนี่ย
เอาไปยากเลยครับ
มันยาก
มันต้านลมเลย
มันต้านลม
ถ้าไม่อยากติดก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้านลมเลย
ๆก็ยังว่า
เดี๋ยวจะลืม
ถ้าจะเอาเอาเอาหลังคันล่มน่ะคันล่มแบบพับ
เห็น เห็น ใช่
ได้
พี่อนุวัฒน์บอกจะติดหลังคานี่มันไม่ได้หรอกมันขี่ไม่ได้เลย
ถ้าเราจอดค่อยกลางเนาะร่มก็
ลมตีระเบิด
ใช่
อืม
ระเบ้อหมดเลยเนี่ย
เพราะว่ามันจะขัดแล้วมันถ่วงทำให้
เราจะจอดพักเราก็ค่อยกลาง
ไม่เราไม่ว่าเราก็
ช้า
ขึ้นเขาไม่ได้เลยแต่ถ้ามันมีแต่คนขึ้นไม่ได้อะ
แล้วแต่ โอเคไม่อยากได้ก็ไม่ใส่
มัน
พวก
ซื้อเอาร่มเอาก็
ลมเลย
พี่
ใหญ่
ปกติไปที่จังหวัดเลยวันเดียวถึงถ้ามีนั่นก็โน่นเนี่ยเดือนนึงถึงค่อยๆไปถ้ามีหลังคา
เราจะเจอตลาดไหนก็แวะ
อันนี้ดอกยางใหม่เลยเนาะ
ต่อไปก็ขายลูกโป่ง
ไม่ถ้ามี
เปลี่ยนใหม่
ๆอืม
หลังคา
เลยนะนี่
ยังมีขนอยู่เลยสา
นะ วันเดียว
เป๊ะ
ปาน
ก็จะเป็นอาทิตย์
เลย โอ
นี่
นั่นแหละ
จบยังไม่สุด
ถึงว่าปะย่างยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เลย
อันนี้เดี๋ยวสั่งพี่เขาไว้เลยเนาะเอา
ยังมีหนามอยู่
เปลี่ยนเลย
เอาเอาปั๊มเบรกนี่เลยเนาะ
โอ้
ได้ไหม เดี๋ยวสั่งไว้เลยนะพี่
รถรุ่นไหนนี่พ่อนิ่มเทน่า
อืมเทน่า
เทน่า
เทน่า
อันนี้เทหน้านะ
ดีนะไม่เททั้งคัน
แกว่าเคยพาลงหลายครั้งนี่เป็นคันนี้นะ
ฮะ
แกว่าเคยลงหลายครั้งอันนี้เป็นคันนี้
ตอน
แกพารถล้มหลายครั้งแล้ว
มันก็น่าลงตอนตอนดึงกันไปเอาไม้ผูกกันไปเนี่ยมันก็น่าลง
เออมันน่าจะลงเลยผมว่า
เผาเผารถเข็นขาดมัน
ฮะ
เผารถเข็นขาด
เออ
เอา
เดี๋ยว
ใช่ถ้าเป็นแบบเดิมมันก็ลงบ่อยแล้ว
รถเข็นขาด
รถเข็นคันเก่าคันลาก
แบบนั้นเนาะที่พ่วงกันไปน่ะ
อ๋อเมื่อก่อนเคยใช้รถเก๋ง
รถเข็นกันแล้วนี่
เอารถเข็น
รถเก๋ง
เห็น
อ๋อรถเก๋ง
รถเข็นรถเข็น
โอ
อ๋อ
ก็เหมือนที่
เอา
้
เราเห็นแก
มันขาด
ป่าเนาะ
พ่วงนั่นแหละ
แม่ออฟเห็นอย่าง
ล้อ
ล้อมันขาด
นี้น่ะ
มันก็วิ่ง
แล้วคนล่ะเป็นไง
แกเสียงดีนะ
คนไม่เจ็บแต่ว่า
อืม
แกเสียงดีมาก
ล้อมันวิ่งออกไปก่อน
ให้ร้องเพลงบอก
ล้อวิ่งออกหน้า
เออเดี๋ยวจะให้แกร้องเพลงสักท่อน
เอาลองดูสักตั้งแหนสัก
นี่
พี่นวัดเขา
เพลง
ต่อไปถ้าพี่
อยากฟังเพลงสักท่อนหนึ่ง
อ๋อเขาอยากฟังเพลงเอาเพลง
พี่ติดเป็นรูปร่างต่างๆนั่นน่ะ
สมบัติแกโซ่ซูมขนาด
นะ
สมบัติแกโซ่ซูมขนาดขาเลย
มันจะน่าซื้อ แล้วพี่ก็ร้องเพลงไปด้วยโอ้สุดยอด
ใจเต็มร้อย
ผมจำได้หมด
แล้วก็แบบว่าเราก็มีความสุขในการที่เราได้ร้องเพลงด้วยเชื่อหนูดิ
ดูดิ เราคิดจะซื้อไปผ่อนเข้ามา
ครับ
เนี่ยซื้อไปผ่อนมาเนี่ยร้านให้ผ่อนมาละพัน
เราจะมีความสุข ให้แฟนเขาเป็นคนปั๊มลมให้เพราะว่าเขาให้ที่ปั๊ม
ว่า
เยี่ยม
ลมแล้วก็บีบบีบให้
ใจใจนักเลง
พี่ก็เดินขาย
เดี๋ยวถาม
เนาะ
ผ่อนที่ร้านไหน
อยู่คำตะกร้าแกว่า
เอ้ยผมก็จำไม่ได้
อ่
จำไม่ได้
ผมอยู่หน้าโรงพยาบาลนะ
า
ถ้าเรามาคำตะกร้า
ครับผม
โอ้วิ่งไปคำตะกร้าก็ไม่ใช่ใกล้ๆก็วิ่งกลับมาจ่ายเขาทุกเดือนเหรอ
แล้วไปจ่ายเขายังไงจำไม่ได้
ครับต้องจ่ายกับทุกเดือนเลย เพราะว่าว่าวันที่สามสิบวันที่เก้าเราก็มา
แม่นบ่
ยังไม่เคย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 ผ่อนแกหลายปีแล้วแกว่า
เหรอ
ผ่อนอะไรผ่อนเครื่อง
จะ
ผ่อนเนี่ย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 
เสียง อะไร
หาลูกผิดกันแล้ว
เครื่องเสียงมาเนี่ย
เครื่องเสียง
ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
เท่าไหร่
แปดพันเนี่ย
แปดพัน
โอ้โห
แปดเดือน
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เสียงดังด้วย
โอ้ตลาดก็มี
ต่อไปนะพี่ร้องเพลงให้แบบมีความสุขมากๆเลย
เอาวันนี้จะเสนอสักเพลงนี้เอาเพลงอะไรที่
ครับ
ที่ถนัด
มันก็หลายหลายปี
เอาเพลงเพราะๆนั่นแหละ
นะ เอาเอาไม่ออฟมาใกล้ๆนะเอาละ
โอเคที่คิดว่าเพราะไม่ออกมา
บางบางกัน
อ่ะเอาเพลงเพราะๆ
เอามานี่เข้ามา
เราไหนๆก็จะไหนๆละ
บางไม่ออฟเลย
ไม่บัง
ไม่บัง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยให้ช่าง
เสียงกวางดินแดนวิมานหนาวกายสาทานหนาวสั่น สะเทือน ผู้จงเป็นองค์แสงเดือนเมฆน้อยลอยเลือนยามเมื่อคืนวันเพ็ญ หมู่นางนกน้อยวาลีลงกลางนาทีเมลาสีสวยเด่น น้ำเหี่ยวไหลลินบ่เว้นเจ้ากำไหลเห็นเจ้าเนื้อเย็น น้องลอย โอ้เสียงควางนี่เอ้ยก่อนนั้นบ่เคยเห็นน้องงามหยาดอย เดี๋ยวนี้ตำมาจับจอมลอยเสาคำนางคอยผู้จุงองงามปากกาย ให้หินมิ่งวันละเจียงกวางสายลมลอยลวงไอสุดห่วงเนื้อพัน ผู้ยังเป็นร้อนกายการให้อายสุขสันต์กับความงามเสียงขวาง จบแล้ว
ครับจบแล้ว
อื ม
เพลงอะไร
อ๋อเดี๋ยวปรบมือ
เป็นเพลง
เพราะมาก
ชื่อเพลงอะไร
ของสปเพลงของกวิเศษเหรอ
ของกอวิเศษครับ
โอ้โห
กวิเศษนักร้องเก่า
อ
เหรอ
อ่าเป็นเพลง
ืม
ป๋าอนุวัฒน์เขา
รุ่นเก่า
ค่ะ
รู้ป๋าอนุวัฒน์เขารู้
รู้
แม่ออฟรู้ไหมเพลงไม่รู้
สิบห้าปีที่ไต้เฮาห่างแดนดินนั่นก็คือกวิเศษร้องไว้
คิดคิดว่าคิดว่าห้าสิบเก้าปี
อืม
สิบห้าปี
สิบห้าปีเพลง
สิบห้า
ร้องเป็นไหมเพลงนี้
เพลงเป็น
บ่ผมบ่เลย
บอ
ต้องให้พี่นวัดร้อง
ผมเลยเดี๋ยวขึ้น
ไม่เอาดีกว่าเนาะ
สักท่อน
ปี ที่ไทยเฮาเสียแดนดิน
พี่ พี่พี่ลาวันก็ร้องได้
บอก
บัดบัด
ลืมไปเลย
ลืมไปลืมเนื้อเลยพอได้ยินดนตรีแต่แต่แต่ลืมเนื้อเลย ร้องได้กี่เพลงครับ
เวลาอยู่
อีกสักเพลงได้ไหม เพลงที่ไม่ใช่เพลงเนี้ยอ่ะ
เพลงเป็นรุ่นใหม่รุ่นใหม่หมอลำรุ่นใหม่
รุ่นใหม่รุ่นใหม่ไม่ได้เอาหมอลำอ่ะหมอลำ
มันแคนนะ
อ่าเด็กฟังมนต์
โอเค
โอ้ย
แคนละ
นอนางเมียมีสุขไอ้หนีไปทางไม่มอยใจบากายใจไหลอยู่คอยมีแต่จอยร้อนโยเล่นจำวันอังคารคอยเมียกะบ่เห็นมาจอยคอยไหลมือไหลเดือนพ้นผ่านวันอังคารผ่านเรื่อยจนปีไหลผ่านมาตัวไอ้ตารออยู่หลายปีแสนเต็มที่นอนจิตจอยป่านแมวน้อยคอยใจกันหันใจบ่อิ่มคือไอติมหม้อไม่ละลายไหลสู่ยำอันเก่านำปีใจบ่ไหลเหลียวโอ้ยเหลือแต่ตัวคนเดียวมันเกี่ยวใจเหลือหาย ใจเอ้ยใจลำบากเหลือใจใจเอ้ยใจเรา พี่อยู่อย่างผู้อาเจ้าคิดสงสารตัวเราเมื่อเขาไม่ใหญ่ดีหนีไปเร็วเนี่ยผู้ยิ่งใจสัวผัวที่กุกตอนนี้หนีจ่อยปล่อยวางเป็นพอห่างเมียแลนนี้ปากก้านี้จ๋าใจก้นมาสั่งเป็นไปได้ไฟดีละสั่งมายามใจพี่ผู้เจ้ามีบ่แป๊บหนังแต่บ่เหลียวสั่งอยากเกี่ยวเมียเพิ่นของผมก็บ่ยินใจของเฮาอยู่คอยสร้างพี่มีกำแล้วอย่างมีแนวซ้ำตึมมีกำแล้วอย่างมีแนวซ้ำตึมหรือน้องลืมแล้วบ่ความเบาแต่หลังคิดเบิ่งกังปางก่อนตอนหลังตั้งแต่สองเงาหักต่อกันเข้านั้นผมจำได้หัวใจมันเสียงบ่มีเอียงเบียงก้อยจำได้สู่แนว โอ้เงินจ้าเงินมีอำนาจเรียกเกินเงินเอ่ยเงินตา น้องจากจังไม่จังลาเพราะอำนาจเงินตาและไปเจ้าจากจอนเพราะอำนาจเงินตาและไปเจ้าจากจอนนอนเดี๋ยวแรงบุกก้อยแกงบ่ตั้งก็บ่มีตั้งใจได้กำไม่อย่างคืนนั่งแต่อื่นขึ้นกำน้ำเรากำมองเจ้าตั้งใดที่จอยผัวใจอ้ายให้ดีได้สาวใดกะจางอ้ายที่ยอมมาจังนั่งน้องจอยที่ให้กลางนี้มีสิ่งของควรก็จะกระบวนกองเงามาจู่ขอถึงบ้านไปหันกายมายำอีกเสียสิไอเลียนำเก่าไอ้ข้างเจ้าบ่ยังลุบอังมังกังมุนปะลำก้นเจดำในใจก็อย่าสิมาบ้านพ่อก็ไก่แล้วเนี่ยผู้ยิ่งใจสัวผัวก็ยังอยู่แล้วแต่เมียแก้วบ่มองขอให้น้องสองไม่สมหวังใกล้กับวันคงดีก็อย่าตุมีหน่อยแห่งอายาตุมีหน่อยแห่งอาย
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะเอฟซีนี่
จบไปแล้วอีกบทเพลงหนึ่งเป็นหมอลำนะครับ
หมอลำ
เพราะนะ
เพราะมาก
โอ้โหมีศิลปินให้สั่งร้องร้องเลยทันที
ก็นี่นะคะเอฟซีสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
เปลี่ยนล้อใหม่แล้วนะคะ
ก็ขอฝาก
เนาะ
ทีนี้ก็จะได้ขับแบบคุ้น
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ขอได้ตามใจขอเลย
ก็ได้ตามใจขอเออคนเรานี่